Headshot.
สวยสวย
Chain headshot.
โอเค เอ้ยสองช็อตแล้วใช่ไหมพี่
Chain head.
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, motherfucking nice. Yes. Uh huh. ปลอมแปลงปั่นป่วนมึงเลอะเทอะละส้นตีนเต็งตองอยากลองของ
Headshot.
เอาดิไอ้พวกหน้าหีกูต้องลากคอไม่มีค่าพอไม่สนใจยังไม่แน่มึงก็อยู่นิ่งๆแล้วก็ดูกูแรปอยู่ที่หน้าจอแม่งหน้าตลกให้กูฆ่ากบฏพังพินาศกันหมดจบกูตามกันไปแค่เด็กวันจะไปสาดเขาหน้ากระจกมึงไม่ต้องประจบหลอกคุยให้กูมาประกาศทารบยกเข้ามาดิเพราะว่าพวกกูคือลาดบอสเว้ยอ่ะเดี๋ยวกูเพิ่งจะเปิดซักยกกวนตีนหน่อยเดี๋ยวกูว่าสาดน้ำร้อนเลยแค่แตกบาร์แค่นี้มึงก็จะปางตายไม่ต้องถามว่าทำไมมึงแค่เด็กหัดอยู่ไม่ต้องเลยพยายามอาย
อ่ามีทั้ง บี พี และก็ซัมดองมีแต่ของดีๆให้พวกท่านลองดูที่ดีกีกูก็วันมอแชมป์ก็มากี่ทียังไม่เคยลองนับโดนกูจับกินเหมือนกับเป็นคอนพับสามคนกูยังวินต่อให้เป็นกองทัพพัดกูหนักจริงเหมือนเป็นลูกซองแชมป์เหลือเวลาอยู่ได้กี่ปีให้ยมทูตลองนับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
แค่แล้วพี่ ตัวสามหนึ่งพี่หลัง หนึ่งพี่สามหนึ่ง เอ้ยสวยได้ช็อตได้ได้สองช็อตได้
ห้าวแดกเด็กโปกกล้าคิดว่าพ่อมึงสูงยิงห้ามโหกซิดดาววงการแบทเทิลกูวิบวาวเลสแต่ไม่ใช่แรปอิสนาวบ้านกูกู